สมาคมโหรแห่งประเทศไทยเผยผลตัดเกรดชีวิตติดดาว 12 นักษัตรเดือนพฤศจิกายน 2568 เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพบว่าสมาคมโหรแห่งประเทศไทยได้มีการประกาศผลการตัดเกรดชีวิตติดดาวสำหรับชาว 12 นักษัตรซึ่งเป็นการวิเคราะห์และประเมินดวงชีวิตของคนคนต่างๆตามสัญญาณดาวเดือนและตำแหน่งดาวต่างๆในดวงดาวของพวกเขา แต่ที่น่าสนใจคือการตัดเกรดชีวิตติดดาวนี้มีระดับความดีและความเสียของดวงชีวิตที่แตกต่างกันอย่างมาก ซึ่งสมาคมโหรได้จัดอันดับเป็น 3 ระดับดวงดีคือ ดวงดีระดับ 5 ดาว ชวด ขาน มะโรง มะแม ดวงดีระดับ 4 ดาว มะเสง มะเมีย ระกา กุล ดวงดีระดับ 3 ดาว ฉลู เถาะ วอก จอ แต่นี่เป็นเพียงการวิเคราะห์และประเมินจากสมาคมโหรเท่านั้นทำให้เราเกิดคำถามว่าการวิเคราะห์ดวงชีวิตนี้มีความถูกต้องและเป็นจริงมากขนาดไหน มีข้อมูลหรือสาระความรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตที่ควรรู้และเข้าใจเพิ่มเติมอย่างไร การวิเคราะห์ดวงชีวิตนี้มีข้อเสียหรือข้อดีอะไรบ้าง ทำไมมันถูกวิเคราะห์เป็นแบบนี้ และยังมีข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตที่ควรรู้อย่างไรบ้าง และนี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไป เมื่อพูดถึงการวิเคราะห์ดวงชีวิตมักจะมีความเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและความเป็นอยู่ของคนในสังคม ซึ่งก็เป็นความเชื่อที่มีอยู่จริงๆ แต่ที่น่าสนใจคือการวิเคราะห์ดวงชีวิตนี้มีฐานะวิชาการและมีการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงชีวิตมาตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว ซึ่งมีการศึกษาและวิจัยต่างๆที่มีผลงานและผลการศึกษาที่มีความเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตมากมาย แต่นี่เป็นเรื่องที่มากคนลืมไปและไม่ได้สนใจเท่าไหร่ทำให้มีการเชื่อฟังและติดตามการวิเคราะห์ดวงชีวิตเพียงแค่เป็นการเชื่อฟังและไม่ได้มีการศึกษาและเข้าใจเพิ่มเติมเท่าไหร่ และนี่เป็นส่วนที่มากคนต่างคิด การวิเคราะห์ดวงชีวิตนี้มีความเชื่อมโยงกับการเชื่อถือและความเชื่อของคนในสังคม ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของคนในสังคมที่มีความเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการเชื่อถือว่ามันจะเป็นจริงและมีความถูกต้อง แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนต่างคิดและมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของตัวเอง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการเชื่อถือว่ามันจะเป็นจริงและมีความถูกต้องตามความเชื่อของตัวเอง และนี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปและไม่ได้สนใจเท่าไหร่ การวิเคราะห์ดวงชีวิตนี้มีข้อมูลและสาระความรู้ที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการวิเคราะห์ดวงชีวิตของตัวเอง ซึ่งมีข้อมูลและสาระความรู้ที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการวิเคราะห์ดวงชีวิตของตัวเอง แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปและไม่ได้สนใจเท่าไหร่ทำให้มีการเชื่อฟังและติดตามการวิเคราะห์ดวงชีวิตเพียงแค่เป็นการเชื่อฟังและไม่ได้มีการศึกษาและเข้าใจเพิ่มเติมเท่าไหร่ และนี่เป็นส่วนที่มากคนต่างคิดและมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของตัวเอง การวิเคราะห์ดวงชีวิตนี้มีความเชื่อมโยงกับการเชื่อถือและความเชื่อของคนในสังคม ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของคนในสังคมที่มีความเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการเชื่อถือว่ามันจะเป็นจริงและมีความถูกต้อง แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนต่างคิดและมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของตัวเอง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการเชื่อถือว่ามันจะเป็นจริงและมีความถูกต้องตามความเชื่อของตัวเอง และนี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปและไม่ได้สนใจเท่าไหร่ การวิเคราะห์ดวงชีวิตนี้มีข้อมูลและสาระความรู้ที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการวิเคราะห์ดวงชีวิตของตัวเอง ซึ่งมีข้อมูลและสาระความรู้ที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการวิเคราะห์ดวงชีวิตของตัวเอง แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปและไม่ได้สนใจเท่าไหร่ทำให้มีการเชื่อฟังและติดตามการวิเคราะห์ดวงชีวิตเพียงแค่เป็นการเชื่อฟังและไม่ได้มีการศึกษาและเข้าใจเพิ่มเติมเท่าไหร่ และนี่เป็นส่วนที่มากคนต่างคิดและมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของตัวเอง การวิเคราะห์ดวงชีวิตนี้มีความเชื่อมโยงกับการเชื่อถือและความเชื่อของคนในสังคม ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของคนในสังคมที่มีความเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการเชื่อถือว่ามันจะเป็นจริงและมีความถูกต้อง แต่นี่เป็นส่วนที่มากคนต่างคิดและมีความเชื่อมโยงกับความเชื่อของตัวเอง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการเชื่อถือว่ามันจะเป็นจริงและมีความถูกต้องตามความเชื่อของตัวเอง และนี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปและไม่ได้สนใจเท่าไหร่ การวิเคราะห์ดวงชีวิตนี้มีข้อมูลและสาระความรู้ที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ดวงชีวิตและการวิเคราะห์ดวงชีวิตของตัวเอง ซึ่งมีข้อมูลและสาระความรู้